เรื่องย่อ ละอองเทศ ช่อง เจ็ด HD กริน ชวิตการ วรโรจน์โยธินกลับจากเมืองนอก หลังจากไปเรียนที่อเมริกาตั้งแต่เด็ก เขาจากบ้านไปนานจึงอยากเที่ยวชมกรุงเทพ ระหว่างนั้น ดอลลี่ พัชยา เพียรเสมอสาวน้อยขายผัดไทยสู้ชีวิต วิ่งไล่จับโจรมา แล้วเข้าใจผิดคิดว่ากรินเป็นโจร เลยต่อสู้กัน กว่าดอลลี่จะรู้ว่าจับผิดตัว ก็ทำกรินหัวแตก ดอลลี่จึงไถ่โทษด้วยการทำผัดไทยให้กรินฟรี ยี่สิบห่อ กรินหิ้วผัดไทยกลับบ้าน ดนยา กดกร นิมากรป้าสะใภ้ของกริน ได้กินผัดไทยแล้วชอบมาก จึงให้กรินพาไปกินผัดไทยของดอลลี่อีก พอดนยาเจอดอลลี่ก็รู้สึกถูกชะตา กรินเห็นป้าดนยาเอ็นดูดอลลี่ เลยจ้างดอลลี่มาช่วยดูแลป้าดนยาที่บ้าน ดอลลี่มาบ้านกรินครั้งแรกก็อึ้ง เพราะบ้านหลังใหญ่มาก รวยสุดๆ ซึ่งครอบครัวกรินเป็นเจ้าของกิจการซอสปรุงรส ผลิตส่งขายทั่วประเทศ และทั่วโลก พอได้ดอลลี่มาช่วยดูแล ดนยาจากที่เคยกินยากอ ก็ยอมกินข้าว วันไหนดอลลี่ไม่มาหา ก็บ่นคิดถึง กรินพาดนยามาหาดอลลี่ที่ชุมชนมะลิซ้อน ทำให้ดานกา พิมพ์ชนกแก้วลุ่งใหญ่ลูกติดแม่เลี้ยงของดอลลี่ หมั่นไส้ดอลลี่ที่มีคนรวยมาเอ็นดู เลยบอกดนยาว่าดอลลี่เป็นลูกชู้ มีแต่คนรังเกียจ ดนยาฟังแล้วยิ่งสงสาร แต่แม่ของกรินเกลียดดอลลี่ เพราะมีปมจากการที่สามีตัวเองเอาลูกเมียน้อยมาให้เลี้ยง คือกัลยาณี เชอรีนอสตาฟี่น้องสาวคนเดียวของกริน เช่นเดียวกับดอลลี่ที่มีปมเรื่องลูกชู้อยู่ในใจมาตั้งแต่เด็ก พ่อดอลลี่เป็นฝรั่งแต่ตัวเธอหน้าตาออกไทย ไม่มีเค้าฝรั่งแม้แต่นิดเดียว ผิดจากเจนนี่ มาริสา โปชนลอน้องสาวของดอลลี่ที่เกิดกับมีนา นุสรา ปรวรรณนาแม่เลี้ยงที่หน้าตาออกลูกครึ่ง แต่ดอน เคน สรุตเกอร์พ่อของดอลลี่ มั่นใจว่าดอลลี่เป็นลูกของตัวเอง แต่ไม่รู้เพราะอะไร ดอลลี่จึงหน้าตาไม่มีเค้าฝรั่ง เวลาคนด่าดอลลี่เป็นลูกชู้ ดอนจะปกป้องลูกสาว ทำให้ดอลลี่รักพ่อมาก พ่อดอนจึงเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตดอลลี่ ส่วนแม่แท้ๆ ของดอลลี่ทิ้งไปตั้งแต่ดอลลี่แบเบาะ แต่ดอนเป็น alcoholism ชอบเมาหลับอยู่ตามที่ต่างๆ เดือดร้อนดอลลี่ต้องแบกพ่อกลับบ้าน เวลาพ่อไม่เมา พ่อก็ช่วยดอลลี่ทำผัดไทยขาย ดอลลี่ชอบให้พ่อเล่าเรื่องแม่ให้ฟัง แม่แท้ๆ ของดอลลี่ ชื่อ อรวรรณ หรือแอลลี่ อรวรรณไปเรียนต่อที่อเมริกาแล้วพบรักกับดอน พอคลอดลูกได้ไม่กี่เดือน ก็บินกลับเมืองไทย ไม่กลับมาหาลูกอีกเลย ดอนอุ้มลูกสาววัยแบบเบาะตามหาภรรยาที่เมืองไทย แต่ไม่เจอ ขณะที่นายชนก สุเมธา รอยสีเพื่อนสนิทที่แอบชอบดอลลี่ คอยช่วยดอลลี่ตามหาแม่แท้ๆ แต่ก็ไม่พบ กรินอยากทำซอสผัดไทยขาย จึงขอสูตรซอสผัดไทยของดอลลี่ที่อร่อยมาก ดอลลี่ยินดียกให้ฟรี โดยมีเงื่อนไขว่ากรินต้องออกแบบฉลากปิดขวดเป็นรูปพ่อแม่ลูก สื่อถึงครอบครัวดอลลี่ที่มี สาม คนพ่อแม่ลูก กรินตกลง โดยเขาคิดคอนเซปต์ซอสผัดไทยสูตรนี้ว่าอร่อยยกบ้านดอลลี่หวังว่า ถ้าแม่ได้กินซอสผัดไทยสูตรที่แม่คิดค้นขึ้น แล้วจะทำให้แม่นึกถึงเธอกับพ่อ ถึงดอลลี่จะไม่คิดค่าสูตรซอสผัดไทย แต่กรินก็ให้เงินค่าสูตรซอสผัดไทยดอลลี่ หนึ่ง ล้านบาท ดอลลี่แบ่งเงินเป็นส่วนกลาง เก็บไว้รักษาพ่อที่ป่วยเป็นพิษสุราเรื้อรัง และเอาเงินไปบริจาคช่วยเหลือคนในชุมชนมลิซ้อน รวมถึงส่งเจนนี่ น้องสาวต่างแม่เรียนมหาวิทยาลัย และดอลลี่ยังเอาเงินส่วนหนึ่งมาสมัครเรียนเชฟ เพราะดอลลี่ฝันอยากเป็นเชฟเหมือนพ่อดอน กรินประทับใจที่มีความกตัญญู คิดดีทำดี มีน้ำใจ ขยัน อดทน จึงเพลอใจชอบดอลลี่ แต่ไม่กล้าแสดงออก เพราะกลัวโดนข้อหาหลอกเด็ก ดอลลี่มาดูแลดนยาที่บ้านได้สักพัก เธอสังเกตเห็นว่าคนในบ้านไม่ค่อยมีใครใส่ใจคุณดนยา ยกเว้นกรินกับกัลยาณี น้องสาวของกริน ดอลลี่ยังสงสัยว่าคุณดนยาโดนวางยา เธอจึงไปปรึกษาเรื่องนี้กับกริน ซึ่งกรินเองก็แปลกใจ ทำไมป้าดนยาถึงเจ็บออดออดแอดกลาง กรินกับดอลลี่ช่วยกันสืบจนรู้ว่ามีคนแอบใส่สารหนูให้ดนยากิน ใครเป็นคนวางยา ติดตามลุ้นความสนุกได้ในละคร ละอองเทศ